มันเป็นไร ฮะ มันอะไรนะ ไม่แม่ไม่เข้าใจ
มันยักษ์มันยักษ์ มันยักษ์คุณวะ
แล้วทำไมต้องโวยวายด้วยอ่ะ ไม่ต้องโวยวายสิ ไม่เอาไม่น่ารัก โอ้ ทำไมต้องโวยวายด้วยอ่ะ
ไปถอดเกี้มันถอดบ่ได้หรอก
หนูก็นั่งลงถอดสิ
ถอดบ่ได้
เอาเอา เอาเอาเอา นั่งลงถอดดิ
ป๋ามานี่ไม่ถอดให้มาเร็วลูกมา
นั่งลงถอดดิ
ไหวไหว ไปถอดเองไปให้แม่หญิงถอดให้ไปไปไป เอาไปนั่งโต๊ะเอาเอา เอาเอาอีหยังมาเช็ดโต๊ะแล้วก็นั่งแม่สิถอดให้ โอ้ยมันเมา ดูไปเทดาก่อนนั่นนั่งแล้ว เฮ้ยสกปรกเนาะนั่งดีๆ นั่งออกไม่ถอดให้ โอ้โห
มันเป็นอะไรทำไมถึงต้องถอด มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร ฮะ ฮะอ้วง มันเป็นอะไรทำไมต้องถอด มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร เครียดอีกแยะ เอ้ย อ้าว
อ่ะยิ้มนะเร็วยิ้มนะ
ยิ้มสวยหน่อย หน้าใหญ่
เนาะสวยจังเลยส่วยจังเลย
หน้าใหญ บายบายก่อน บายบายก่อน จุ๊บจุ๊บด้วย ยิ้มสวยทำไงยิ้มสวย